จริงๆแล้วงานงาน โนราเนี่ยนะฮะเรา เราเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ย ประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยเรานำเอา โนราเนี่ยไป แสดงกับศิลปะร่วมสมัยในใน เมืองเวนิสนะฮะประเทศอิตาลี ในครั้งนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของ เราเรียกว่า Spirit of Nora หรือว่ามรดกโนรานะครับซึ่ง มันเป็นจังหวะแล้วก็เป็นช่วงที่ ที่ถือว่าเป็นอะไรที่มันมันมันสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์นะครับ คือ ก่อนหน้าที่เราจะเดินทางเนี่ย โนราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น เขาเรียกว่ามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกนะฮะ และพอหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับอาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ซึ่งเป็นเป็น ครูสอนทางด้านการแสดงท้องถิ่นเนี่ยนะครับเป็นโนราเนี่ย ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสาขาการศิลปะการแสดงท้องถิ่นพื้นถิ่นนะครับก็เลยทำให้สอดคล้องกันและเราก็นำเอาอาจารย์ธรรมนิตนะครับไปร่วมแสดงกับเรานะครับก็เป็นเหมือนกับเป็น
ค่ะ
performance ที่ที่อยู่ในงานแสดงนะครับร่วมกับศิลปินท่านอื่นๆซึ่งก็จะมีคุณศักดิ์วุฒิวิเศษมณี ศาสตราจารย์สุธีคุณาวิชานนท์นะแล้วก็มีช่างภาพก็คือคุณวรนันท์ชัชวาลทิพากรแล้วก็มี ศิลปินที่เป็นเป็นทำงานในลักษณะที่เป็นมีเดียนะครับก็คือวิทยาจันมา แล้วก็มีผมคนหนึ่งนะครับก็เป็นเป็นห้าคนที่ที่แสดงรวมกับ ศิลปินที่เป็นเป็นพื้นถิ่นที่เป็นโนราแล้วก็มีครู ปีนะครับชื่อครูควรทวนยกซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยเช่นกัน แล้วก็อาจารย์สถาพรศรีสัจจังก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวัน วรรณศิลป์นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นการแบบรวมเอาศิลปินพื้นถิ่นกับศิลปิน ร่วมสมัยเนี่ยทำงานด้วยกันนะครับก็ เป็นการทำให้เราเนี่ย ได้ ทำงานแบบ คือพยายามที่จะดึงเอาเอาวัฒนธรรมนะสองด้านเนี่ยมาประสานกันและทำให้ให้งานมันปรากฏออกมา เป็นเป็นงานศิลปะนครเวนิสเนี่ยนะฮะในปาลาโซพิซานี ซึ่งก็เป็นปาลาโซเก่าแก่ของของเวนิสนะครับเราโชคดีที่เราได้พื้นที่ตรงนั้น แล้วเราก็ได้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 แสดงงาน ซึ่งก็ ก็เรียกว่า ผู้ชมนะครับ ก็ค่อนข้างจะให้ความสนใจกับสิ่งเหล่านี้ นะครับกับกิจกรรมของเรานะฮะมีทั้งเป็นเป็นไลฟ์สดและก็เป็นทั้ง งานที่ เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายไม่ว่าจะเป็นนะครับครับผม ก่อนหน้านี้นะฮะเดือนสิงหาคมหลังจากที่เรากลับมาจากเวนิสเนี่ย เรานำโนราเนี่ยกลับไปแสดงที่สงขลามาแล้วรอบหนึ่งนะครับครั้งนั้นเนี่ย ก็ร่วมเฉลิมฉลองเก้าสิบพรรษานะครับพระพันปีนะครับแล้วก็มีการแสดงสดโนราเนี่ยเก้าสิบ ท่านนะครับร่วมกันรำโนราสดนะฮะในจังหวัดสงขลา แล้วเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะฮะก็รอจังหวะเวลา ก็ได้เป็น โนราเยือนกรุงก็คือครั้งนี้
อืมค่ะ
นะครับเราได้ได้ได้เข้ามา แสดงงานในกรุงเทพมหานครในหอศิลป์แห่งกรุงเทพมหานครตรงนี้ครับ
อืม ค่ะในคอนเซปต์กุราเอ่อโนราเยือนกรุงอะค่ะอาจารย์เราต้องการที่จะสื่อสารหรือว่าเราต้องการที่จะส่งสารถึงคนกรุงยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆแล้ว ผมคิดว่านะครับ เราพยายามที่จะทำให้เห็นว่า ในงานศิลป์ในทิศทางของงานศิลปะร่วมสมัยนะครับ เราสามารถหยิบจับเอาวัฒนธรรมหรือว่า อะไรก็ตามแต่เนี่ยซึ่งอยู่ใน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 องค์คาพยพเดียวกันกับเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาร่วมกันแล้วก็สร้างนะครับขึ้นมาเป็นเป็นเป็นงานศิลปะ ชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยได้นะครับโนราเยือนกรุงก็เช่นกันเราก็พยายามนำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ
อืม
เพื่อที่จะ สร้างขึ้นมาแล้วก็ให้เดินต่อเป็นในลักษณะที่เป็นเรื่องของสากลนะครับ
ค่ะ อาจารย์คิดว่ามนต์เสน่ห์ของโนราเนี่ย คืออะไรคะ
คือจริงๆโนราเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่การไล่ลำมันไม่ใช่การละเล่นนะครับแต่โนราเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มันมีความเชื่อความศรัทธานะฮะอยู่ อยู่ในตัวผู้ลำนะครับมันมันมีกระบวนการในการเรียนรู้มันมีกระบวนการในการทำงานตั้งแต่ต้นไปจนถึง ถึงท้ายสุด
ค่ะ
นะครับก็คือ อะไร โนราเนี่ยอาจจะต้องฝึกหรือเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ โนรามีครูนะครับปากใต้ก็จะเรียกว่าครูหมอโนราหรืออะไรเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราทุกคนถ้าเราจะรำโนราเราเรียนรู้ศาสตร์นี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราต้องมีความศรัทธาเรื่องนั้นก่อนนะครับแล้วเราก็ก็ ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับแล้วก็
อืม
อย่างที่ทุกคนบอกว่า พอโนรามันมันเป็นศาสตร์ที่ ที่มันเป็นเป็นเรื่องของความศรัทธาความเชื่อเนี่ยมันเลยมากกว่าที่จะแบบ ประเภทในลักษณะที่เป็นเต้นกินรำกินหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ เราจะเห็นใน บริบทของตัวโนราเองเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องราวนะตั้งแต่การแต่งตัวตั้งแต่พิธีกรรมตั้งแต่อะไรต่างๆเนี่ยรวมกันอยู่อยู่อยู่ในในตรงนั้นนะครับ
ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมีเสวนาของผู้หลักผู้ใหญ่ในหัวข้อของวันนี้ให้อาจารย์อธิบายนิดนึง
ก็คือคือวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นวันพิเศษเนื่องจากว่าท่าน รองนายกนะครับ
ค่ะ
ศาสตราศาสตราจารย์เกียรติคุณนะครับดอกเตอร์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ให้เกียรตินะครับมามามาปาฐกถาพิเศษนะครับคือ เราเสนอหัวข้อท่านว่าอยากให้ท่านเนี่ยได้พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นไปสู่สากลนะครับก็คือ เคสกรณีศึกษาก็เป็นเรื่องของโนรานี่แหละครับนะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมผมผมมีความเชื่อว่าท่าน อาจารย์ดอกเตอร์วิษณุเองเนี่ยท่านเป็นคนใต้เหมือนกันดังนั้นเนี่ย ท่านก็น่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้อะไรที่ท่านจะเผยแพร่ไปเนี่ยอย่างน่าสนใจนะครับก็ก็ก็จะเป็นอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์นะครับและทำให้เราเนี่ยได้เกิดความรู้ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะฮะครับ
ค่ะ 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 อาจารย์คิดว่าโนราเยือนกรุงเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันใหม่ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศ
ก็คือจริงๆแล้วเอ่อเราเนี่ยเป็นเป็นส่วนเล็กๆนะครับงานทางด้านศิลปินศิลปะเนี่ยมันเป็นส่วนเล็กๆของซอฟต์พาวเวอร์ เพราะว่าถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องอะไรมหาศาลแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าถ้าหากว่าเรารู้และเราเข้าใจทางด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ย เราก็สามารถใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติทำให้มันเกิดพลังต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันทำให้เกิดเม็ดเงินกับประเทศได้
ใช่
นะครับศิลปวัฒนธรรมเนี่ย มัน ดูเหมือนกับว่า บางครั้งเราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของแค่สวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในความลึกซึ้งของความสวยงามวันนั้นเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยก่อนที่จะมาเราได้เห็นเนี่ย มันมีการคิดมีมี การหารือมีอะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่มากมายนะครับที่กลั่นออกมาที่จะออกมาเป็นการแสดงตรงนี้ครับ
อืม ค่ะ แสแสดงว่า